สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับเพจ Mitsu sale Golf และ YouTube Channel นะครับ วันนี้ครับกอล์ฟอยู่ที่บริษัทสุทรมอเตอร์สาขาศรีนครินทร์นะครับ วันนี้นะครับกอล์ฟจะพาพี่ๆทุกท่านนะครับ มาดูรถ Triton Cab นะครับ แต่งหล่อๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ก่อนจะไปดูนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กอล์ฟด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ครับ แล้วตอนนี้กอล์ฟก็อยู่ที่หน้ารถของ Triton MegaCab แล้วนะครับ รถคันนี้นะครับราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนแปดหมื่นสี่พัน บาทนะครับ ถ้าเป็นสีขาวแบบนี้บวกเพิ่มอีก หมื่น บาทนะครับ รถคันนี้นะครับเครื่องยนต์ขนาด สองจุดสี่ ลิตรนะครับ เครื่อง m y w a k Clean Diesel นะครับ Intercooler นะครับตัวนี้นะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้านะครับ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบ นิวตันเมตรนะครับ คันนี้ถือว่าแรงมากเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่าคันนี้แต่งอะไรบ้างนะครับ เริ่มด้วยด้านหน้ารถเลยนะครับก็ได้ติดตั้งนะครับ โลโก้คำว่าไททันนะครับสปอร์ตนะครับให้ตัดกับสีขาวแบบนี้นะครับ เป็นโลโก้สีดำนะครับ สวยงามดูสปอร์ตมากเลยนะครับ แล้วก๊อฟก็ได้ตกแต่งเพิ่มเติมนะครับ เป็นกระจังหน้าสีดำนะครับ ปกติตัวนี้จะเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ อันนี้ได้ทำการตกแต่งเพิ่มเติมนะครับ ให้เป็นสีดำนะครับ ให้ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับ ตัวนี้นะครับ มาในส่วนของไฟหน้ารถนะครับ จะเป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์นะครับ ตัวนี้นะครับ มาพร้อมไฟ daylight ให้ด้วยนะครับ ตรงนี้แล้วก็ก็ได้เพิ่มครอบไฟหน้ารถแบบนี้เลยนะครับ ตัดด้วยเส้นสายสีแดงนะครับ ให้ดูสปอร์ตสวยงามเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ มาพร้อมคิ้วนะครับ โครเมียมนะครับ ตรงนี้นะครับ ให้ดูรถดูมีมิตินะครับ สวยงามเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ กรอบป้าย Ralliart นะครับ ติดให้นะครับ แล้วก็ ตรงนี้เลยครับก็ได้เพิ่มกันชนนะครับ เป็นงาน อาร์ บี เอส นะครับ แล้วก็ มีห่วงสีแดงแบบนี้นะครับก็จะเพิ่มนะครับให้รถแข็งแรงขึ้นนะครับ แล้วก็ดูสปอร์ตสวยงามยิ่งขึ้นด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันต่อเลยนะครับ มาในส่วนของด้านข้างรถนะครับก๊อฟได้ติดตั้งตัวนี้ครับ เป็นซุ้มล้อนะครับ ขนาด หก นิ้วแบบมีหมุดนะครับ เข้ารูปแบบนี้เลยนะครับ เป็นที่นิยมของรถไททันนะครับที่ติดนะครับ ส่วนมากจะติดขนาดเท่านี้นะครับ ก็จะพอดีนะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับสำคัญเลยนะครับก๊อฟได้เปลี่ยนล้อแม็กขนาด สิบแปด นิ้วนะครับ พร้อมยางซิ่งนะครับ ให้กับลูกค้านะครับ ตัวนี้นะครับ ล้อแม็กยางนี่สามารถเลือกไซส์เลือกขนาดได้นะครับ อันนี้เราก็แต่งเป็นแนวทางให้กับลูกค้านะครับ ถ้าพี่ๆคนไหนสนใจก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ เรามีแบบให้เลือกกว่า ยี่สิบ ลายนะครับ ตัวนี้นะครับ พร้อมน็อตล้อนะครับ เลือกสีได้ ดุมล้อนะครับ อันนี้ก็เลือกสีเลือกแบบได้นะครับ ตัวนี้เราก็มาพร้อมฝาครอบเบรกนะครับ ตัวนี้นะครับ แต่ว่าฝาครอบตัวนี้เราจะใส่เฉพาะแม็กบางชนิดจะใส่ไม่ได้นะครับอาจจะติดได้นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างต่อครับ ด้านข้างของรถคันนี้นะครับก็มาพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะครับกระจกมองข้างตัวนี้นะครับก็จะเป็นสีโครเมียมนะครับอันนี้มาจากโรงงานนะครับโครเมียมนะครับแบบนี้นะครับลูกค้าก็คงคอนเซ็ปต์เหมือนเดิมครับให้ดูเงาเรียบหรูนะครับตรงนี้นะครับ แล้วก็กันสาดนะครับ ติดให้นะครับรวมไปถึงตรง cab นะครับตรงนี้ก็ติดให้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ตรงที่เปิดประตูตรงนี้นะครับก๊อฟก็ได้เพิ่มเบ้ากันรอยนะครับเป็นลาย Kevlar แบบนี้นะครับ มาพร้อมโลโก้ตรงนี้นะครับ All New Triton นะครับสวยงามมากเลยนะครับเป็นลาย Kevlar นะครับอ่าและที่สำคัญครับก๊อฟได้ติดนะครับเป็นสติกเกอร์นะครับลายโคนนะครับแล้วก็มี ตัวหนังสือคำว่าไททันนะครับอันนี้ลูกค้าสามารถเลือกแบบเลือกลายได้นะครับเรามีแบบมีลายให้เลือกหลายแบบนะครับแล้วก็ตรงบันไดข้างอันนี้ก็มาจากโรงงานนะครับมีมาให้แล้วนะครับตรงนี้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญครับ รถคันนี้เป็นแบบ Open Cab นะครับเปิดได้ นี่ครับ เปิดได้แบบกว้างขวางเลยนะครับลูกค้าสามารถให้ผู้โดยสารแถวหลังนี่ขึ้นได้แบบสบายเลยนะครับมาพร้อมที่พักหลังนะครับแล้วก็เบาะรองนั่งนะครับอันนี้ก็มีมาให้ครบนะครับ มาดูในส่วนของด้านหลังต่อครับ ด้านหลังนี้นะครับก๊อฟได้เพิ่มนะครับเป็น styling bar นะครับหรือ roll bar sport นะครับอันนี้เรียกได้นะครับ ก็จะเป็นแนวนี้เลยนะครับ จากหน้าถึงข้างหลังเลยนะครับตัดด้วยเส้นสายสีแดงแบบนี้นะครับดูสปอร์ตเรียบหรูสวยงามมากๆเลยนะครับตรงนี้นะครับ ซุ้มล้อก็เหมือนเดิมครับขนาดหกนิ้วแบบมีหมุดนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันต่อเลยนะครับ ครับแล้วในส่วนของด้านหลังนะครับภายในกระบะนะครับก๊อฟได้ติดกระบะ liner ให้กับลูกค้าด้วยนะครับตัวนี้นะครับเป็นของมิตซูมอเตอร์นะครับอ่าแล้วก็ ด้านหลังของรถนะครับก็จะมีไฟเบรกดวงที่สามนะครับที่เปิดด้านหลังนี้นะครับก็จะเป็นโครเมียมแบบนี้นะครับอันนี้จะมาจากโรงงานนะครับ เงางามสวยงามแบบนี้เลยนะครับใหญ่ๆแบบนี้นะครับแล้วก็ด้านหลังนะครับก็มาพร้อมกันชนหลังนะครับอันนี้ก็มาจากโรงงานนะครับตัวนี้จะเป็นรุ่น จี ที นะครับก็จะเป็นท็อปสุดของตัวกระบะแคปแล้วนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็ครอบไฟท้ายอันนี้ก๊อฟก็ได้ติดตั้งเพิ่มไปให้ด้วยนะครับรถคันนี้นะครับก็มาพร้อมกล้องถอยหลังนะครับแล้วก็มาพร้อมกล้องสามร้อยหกสิบองศาด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะครับว่าเป็นแบบไหนนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ครับมาในส่วนของภายในรถนะครับรถ Mitsubishi Triton MegaCab คันนี้นะครับมาพร้อมพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับตัวนี้นะครับแล้วก็มาพร้อมกล้องนะครับ Bird Eye View หรือกล้องสามร้อยหกสิบองศานะครับอ่าแล้วก็รถคันนี้นะครับเป็นระบบ Push Start นะครับมีปุ่ม Push Start ใช้งานร่วมกับกุญแจรีโมท เค โอ เอส นะครับเดี๋ยวอันนี้ก๊อฟสตาร์ท ให้ดูนะครับ นี่นะครับ เราสามารถกดปุ่มดูภาพรอบคันได้นะครับ รุ่นนี้นะครับ ก็สะดวกสบายในการใช้รถมากเลยนะครับ ถอยหลังจอดนะครับ หน้าจอนะครับก็เป็นหน้าจอแบบทัชสกรีนนะครับ อันนี้นะครับลื่นไหลนะครับ สามารถเชื่อมบลูทูธได้นะครับ มีเสียบ ยู เอส บี ได้ด้วยนะครับอ่าแล้วก็จะมีแอร์แบบออโต้ให้ด้วยนะครับ ภายในคันนี้นะครับเบาะก็จะเป็นเบาะหนังนะครับ คู่หน้าเลยนะครับ มาพร้อมที่พักแขนนะครับ อันนี้ก็มากับตัวรถแล้วนะครับ อันนี้ก็สะดวกสบายมากเลยอ่าแล้วที่สำคัญครับ ก็ได้ติดตั้งกล้องนะครับ บันทึกเหตุการณ์หน้ารถให้ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ อ่า โอเคครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ Triton MegaCab คันนี้ที่ตกแต่งแบบสไตล์หล่อดุเลยนะครับคันนี้นะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อก๊อฟโดยตรงนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ หก ห้า ศูนย์ หนึ่ง หก สี่ หก นะครับ หรือขอใบเสนอราคานะครับ ที่ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด สี่ หก ห้า ศูนย์ หนึ่ง หก สี่ หก เช่นเดียวกันนะครับ ขอใบเสนอราคากันเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เราพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.